สวัสดีครับวันนี้ออโต้ไทยไดรฟ์จะพาทุกท่านไปพบกับสุดยอดรถถังยุคใหม่ที่กำลังเป็นกระแสแรงในปี 2026 กับรุ่นใหม่ล่าสุดของโอพลอตที่ได้รับการพัฒนาและอัปเกรดอย่างเต็มขั้นทางด้านพลังการรบ การป้องกันและเทคโนโลยีภายในที่ล้ำสมัยกว่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ของตระกูลโอพลอต รถถังโอพลอตรุ่นใหม่ปี 2026 นี้ยังคงรักษาจุดเด่นดั้งเดิมไว้ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่คล่องตัว ระบบป้องกันที่แข็งแกร่งและอาวุธที่ทรงพลังแต่ในรุ่นใหม่นี้ได้รับการยกระดับสเปคแทบทุกจุด ตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ เรียกได้ว่าเป็นรถถังที่พร้อมรบในสงครามยุคอนาคตอย่างแท้จริง ด้านดีไซน์ภายนอกนั้นโอพลอต 2026 มาพร้อมรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการปรับกรอบใหม่ให้มีน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นกว่าเดิม ใช้วัสดุผสมแบบนาโนคอมโพสิตที่สามารถรับแรงระเบิดจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถังได้ในระดับสูง โดยยังคงคอนเซปต์การออกแบบที่เน้นความดุดันและเรียบง่ายแบบรถถังยุคใหม่ เครื่องยนต์ที่ใช้ในโอพลอต 2026 คือเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ล่าสุด กำลัง 1,500 แรงม้า ซึ่งเพิ่มขึ้นจากรุ่นเดิมถึง 300 แรงม้า ทำให้รถถังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งในภูมิประเทศทุรกันดารได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังมีระบบระบายความร้อนใหม่ที่ทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้นแบบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้ดีเยี่ยม ในด้านอาวุธโอพลอต 2026 ยังใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนทุกชนิด ทั้งกระสุนเจาะเกราะฮิตกระสุนระเบิดแรงสูงและกระสุนแบบ Smart Round รุ่นใหม่ที่สามารถโปรแกรมทิศทางและการระเบิดได้แบบอัตโนมัติ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือสามารถยิงจรวดนำวิถีผ่านลำกล้องได้ด้วย เพิ่มศักยภาพในการต่อสู้ระยะไกลอย่างมาก ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด มีการติดตั้งกล้องอินฟราเรดความละเอียดสูง กล้องเทอร์โมลาและระบบเลเซอร์ชี้เป้าพร้อมระบบคอมพิวเตอร์ช่วยเล็งที่สามารถคำนวณระยะ ความเร็วลมและการเคลื่อนไหวของเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ นักยิงสามารถล็อกเป้าและทำการยิงแม่นยำแม้ในขณะที่รถถังเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว ในส่วนของระบบป้องกันโอพลอต 2026 มีการติดตั้งระบบเกราะแบบ Reactive Armor รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับและระเบิดต้านกระสุนที่เข้ามาด้วยความเร็วสูงก่อนจะโดนตัวรถ พร้อมเสริมด้วย Active Protection System แบบ Hard Kill ที่สามารถยิงสกัดจรวดต่อต้านรถถังหรือขีปนาวุธที่เข้ามาโจมตีได้ทันที เป็นการเพิ่มชั้นความปลอดภัยที่รถถังยุคก่อนหน้านี้ไม่มี ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในได้รับการยกระดับอย่างชัดเจนโอพลอต 2026 มาพร้อมกับระบบควบคุมดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีจอแสดงผลแบบสัมผัสสำหรับผู้บังคับบัญชาและคนขับ พร้อมเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบผ่านระบบ CCISR ทำให้สามารถสื่อสารและแบ่งปันข้อมูลกับยูนิตอื่น ๆ ได้แบบเรียลไทม์รถถังจึงไม่ได้รบแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของระบบการรบแบบเครือข่ายอัจฉริยะ ภายในห้องโดยสารยังมีการออกแบบให้ทันสมัยและสะดวกสบายมากขึ้น เบาะนั่งแบบลดแรงกระแทกระบบควบคุมอุณหภูมิและระบบกรองอากาศที่สามารถต้านสารเคมีและสารพิษได้ รวมถึงระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพและเคมี NBC ที่ทันสมัยที่สุดเหมาะสำหรับปฏิบัติการในทุกสภาพแวดล้อม แม้ในเขตสงครามนิวเคลียร์ โอพลอต 2026 ยังรองรับการใช้งานแบบไร้คนขับผ่านระบบอัตโนมัติ ซึ่งสามารถควบคุมจากระยะไกลในกรณีที่ต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงสูง เช่นเข้าสู่แนวหน้าหรือพื้นที่กับระเบิด และยังสามารถวางแผนการเดินทางอัตโนมัติโดยใช้แผนที่ดิจิทัลและ AI คำนวณเส้นทางที่ปลอดภัยที่สุดอีกด้วย ด้วยคุณสมบัติที่ครบเครื่องขนาดนี้ทำให้โอพลอต 2026 ได้รับความสนใจจากหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ให้ความสำคัญกับการป้องกันประเทศและความสามารถในการรับมือกับสถานการณ์หลากหลายรูปแบบ นอกจากความแข็งแกร่งด้านการรบแล้วโอพลอตยังมีความยืดหยุ่นในการบำรุงรักษา ใช้อะไหล่ที่ผลิตได้ในประเทศลดต้นทุนและเวลาการซ่อมบำรุง สิ่งที่ทำให้โอพลอต 2026 โดดเด่นไปอีกขั้นคือการรองรับเทคโนโลยี AI และ Machine Learning ที่สามารถเรียนรู้จากสถานการณ์ในสนามรบและปรับตัวได้เองแบบอัตโนมัติ เช่นการจดจำรูปแบบการโจมตีของข้าศึก หรือคาดการณ์การเคลื่อนไหวของข้าศึกจากพฤติกรรมเดิม เพื่อให้การตัดสินใจในสนามรบเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น จากภาพรวมทั้งหมดเราอาจกล่าวได้ว่าโอพลอตรุ่นปี 2026 ไม่ใช่แค่การอัปเกรดเล็กๆ แต่เป็นการปฏิวัติวงการรถถังรุ่นใหม่ในระดับสากล ทั้งในแง่ของเทคโนโลยีการป้องกันอาวุธและการเชื่อมต่อกับเครือข่ายสนามรบ เป็นรถถังที่ตอบโจทย์การรบแห่งอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ หากใครกำลังติดตามเทคโนโลยีทางทหาร หรือสนใจในระบบยุทโธปกรณ์โอพลอต 2026 คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง เพราะนี่คือสัญลักษณ์ของรถถังยุคใหม่ที่รวมเอาพลังทำลายล้าง ความอัจฉริยะและการปกป้องเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัวที่สุด ขีดขีดขีด